GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับช่วง My Plant นะครับ เราก็จะ มา ขยายพันธุ์นะครับ เจ้า มิกกี้เมาส์นะครับ หรือว่ากระบองเพชร จริงๆมันมีชื่อของมันนะครับ แต่ว่าเราเรียกตาม คนที่ รู้จักคุ้นเคยไปแล้วครับว่าเป็นทรงมิกกี้เมาส์ครับเนื่องด้วยจากรูปทรงครับเห็นไหมครับเป็นแนวแบบเป็นหูมิกกี้เมาส์น่ารักน่ารักประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ ก็เวลาตอนเราจะ ดูนะครับว่าไหนจะขยายพันธุ์ได้นะครับ ก็ต้องดูที่แบบพวกหูมันใหญ่ๆหน่อย นะครับหูใหญ่ๆอย่างอันเนี้ยเราเห็นอยู่แล้วว่าอันนี้มีลำต้นของมันนะครับ ก็จะมีหู นี้นะครับ ห้าหู นะครับ ก็เดี๋ยวเรากะว่าจะเลือกสักสองอันนี้นะครับ เพื่อไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ ก็ อ่ะเราเอานี้ก่อนดีกว่า ครับเราก็จับเบาๆอย่างนี้นะครับแล้วก็บิดเลย ปุ๊บ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือ ที่เราจะ นำไป ขยายพันธุ์ต่อครับนี้ก็ต้องทิ้งไว้อย่างเงี้ย สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง นะครับว่าเป็นยังไงนะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูอันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ นี่ กลาง ก็จับนะครับแล้วก็ค่อยบิด ปักเข้าให้ นี่ นะครับ ก็จะเป็นสองอันที่เราจะ เอาไปเอ่อทำการ เพาะชำกันต่อนะครับ ครับผมหลังจากที่เราเด็ดมานะครับแล้วก็ทิ้งไว้ นะครับ จนแห้งดีแล้วนะครับ เราก็ไปเตรียมดินนะครับ เราก็เตรียมดินมีแล้วจริงดินเนี่ยจะเป็นดินที่ ปลูก ที่เราแบบได้เตรียมไว้นะครับ เป็นดินปลูก Cactus นะครับ จริงๆตัว Cactus นี่ก็ปลูกได้ทั้งบอนไซปลูกได้ทั้งตัว Cactus เลยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็อ่ะตักมาใส่ถ้วยที่เราได้ เตรียมไว้นะครับนี่ครับจะเป็นดินนะครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็มา ใส่ลงไปเลยปั๊บ จัดทรงให้ให้สวยๆหน่อยอืมนะครับ แล้วก็เอาดินที่เราเตรียม ใส่คลอง อืม นะครับ เสร็จแล้วเราก็ โรยหินที่เราได้เตรียมไว้จริงๆจะเป็นสีอะไรก็ได้เพื่อประคองต้นไม้ไว้ นะครับอืม นะครับ แล้วก็จัดทรงให้มันอย่าให้มันจมลึกมากเกินไปนะครับ ครับ ให้มันดูแบบแนวแห้งแล้งแห้งแล้งหน่อย นะครับเสร็จแล้วเราก็ อ่า รดน้ำนะครับให้ให้แบบว่า เขาเรียกชุ่มนะครับแล้วก็ให้มัน ไหล ออกทางก้น ก้นกระถางเลยนะครับนี่ รดให้ครับไหลจนออกข้างล่างแล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้นะครับอันนี้ก็คือสำหรับคนที่ มีเวลานะครับแล้วอยากลองขยายพันธุ์เองนะครับแล้วก็ สำหรับคนที่ใจร้อนนะครับก็ไปซื้อเลยครับหรือว่าติดต่อมาที่เราได้นะครับเราก็มีเหมือนกันนะครับ mineplant นะครับก็ดูแลไม่ยากครับแค่นี้ครับเราก็รอ เขานะครับแล้วก็เอาไปตั้งไว้นะครับจริงๆกระบองเพชรเนี่ยก็ตั้งไว้กลางแดดได้นะครับไม่ต้องกลัวเขาเป็นอะไรนะครับเพราะทนแดดทนฝนอยู่แล้วนะครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับและนี่ก็คือ กระบองเพชรนะครับหรือว่า Cactus ที่เป็นแนวแบบ มิกกี้เมาส์นะครับหลายๆคนเรียกมิกกี้เมาส์นะครับเรา เอ่อก็เรียกตามเขาเรียกกันไปครับมันเรียกง่ายดีไปที่ไหนก็มีกระบองเพชรแบบมิกกี้เมาส์ไหมนะครับก็นี้ก็คือ หลังจากที่เราได้ทำการเอ่อเพาะ ใหม่นะครับก็จะขึ้นมาเป็น ทรงอย่างนี้เลยนะครับ แต่ก็ต้อง ใจเย็นๆหน่อยนะครับเป็นต้นไม้ที่ต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่แบบปลูกปุ๊บปลูกปั๊บนะครับก็ต้องใช้เวลาในการ ดูแลกันนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะทำต้นไม้อะไรนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำดูไปเรื่อยๆนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับทั้งใน Instagram นะครับทั้งใน Facebook นะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับ ฝากด้วยครับผม mineplant นะครับ สวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ